สวัสดีนะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องอีสานใต้ดำแต่ง
หมดแล้ว แต่ยังอยากกินผักต้มอยู่ คุณก็ปิดย่าง แล้วคุณก็เปิดเฉพาะต้มอย่างเดียว และเนี่ยคุณดูนะ มันสามารถเร่งองศาได้ตามที่คุณต้องการ คุณอยากให้ร้อนไวๆ คุณก็เร่งเยอะๆ คุณอยากให้ร้อนเรื่อยๆ คุณก็เร่งน้อยๆ บางคนบอกว่ามันร้อนไป เบาหน่อยได้ไหม เบาได้ครับ ตามที่เราต้องการได้เลย และตัวเนี้ยเขาทำมาใหม่ครับ สำหรับคนที่กินเนื้อย่างเสร็จอยากกินอาหารทะเลต่อแล้วมันมันเยอะเนี่ย คุณดูมาดู เนี่ยพวกน้ำพวกเนี้ยน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ย คุณสามารถใช้ผ้าสะอาดๆนะครับ เกลี่ยน้ำมันให้ลงมาที่รูตรงนี้ ลง
ควันออกมานะทุกคน
ไป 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 โอ้โห
โอเค
บรรยากาศดี ออกมาทอดกามาเมาเสือ บ่ได้อยากมีเรื่อง เอาโลกาย้อนผู้สาวเสียหาก็ยิ่งไว้ ผู้บ่าวทำใจคอยก็ไว้โตนั้น เอ้า จากที่ว่าที่บอกมาโดนเล่าเที่ยวเที่ยวเที่ยวเตะใส่เดียวไปเสียวสั้นละ จังแม่นมาเป็นตาสั่งละแท้นอน้องนะ อยากเจ้าสาวสาว โอ้ย อย่าไปเฮ็ด